รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดฟ้าทุกวันจันทร์เวลา 15:30 น.ถึง 16 น.ค่ะ อยู่กับโมโมนิชารังคศิริอีกเช่นเคยทางททบ 5 เป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้โมโมมีข่าวสารมากมายมาฝากจะมีอะไรบ้างตามไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับยังอยู่กับโฟกัสผู้นำนะครับซึ่งจะพามาตามติดถึงเรื่องราวของงานเสวนาของสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทย ร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆทั่วประเทศจัดขึ้นที่ชลพฤกษ์รีสอร์ทอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับจะพามาตามติดถึงเรื่องราวของวิทยากรที่มาให้ความรู้ในงานว่าแต่ละท่านมีแนวคิดมีวิสัยทัศน์ในการทำงานอย่างไรในภาวะผู้นำเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณพิสมัยสุวรรณรังสีนะครับเลขานุการสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ในการทำงานเราต้องใช้วุฒิภาวะหรือว่าภาวะความเป็นผู้นำในการทำงานอย่างไรบ้างครับผมครับผม
ต้องเป็นผู้ใหญ่นะ ต้องรู้จักการให้อภัย ต้องรู้จักการเรียนรู้เพิ่มเติมนะฮะ ต้องอุทิศตน ต้องเสียสละ เราจะต้องเป็นคนลุยอะค่ะ คือไม่รอที่จะสั่งการอย่างเดียวนะ ต้องทำคู่ไปกับเขาด้วยนะ
ในวุฒิภาวะของการที่พี่พิสมัยนะครับเป็นผู้นำองค์กรเราควรจะต้องทำตัวยังไงให้ลูกน้องทำงานให้เราแบบประสบความสำเร็จแล้วก็งานไม่เสียและก็ทำงานด้วยกันไปอย่างมีความสุขครับผม
ความมีน้ำใจสำคัญที่สุด ดูแลเขาอย่างดี สามารถจะเข้าหาเราได้ตลอดนะฮะ เป็นตัวอย่างของการอุทิศตน แล้วก็มีประสบการณ์ที่จะสอนเขาได้ แนะนำเขาได้ อันนี้หาทางออกให้เขาได้
ครับผมนี่คือในมุมมองของหญิงแกร่งท่านนี้นะครับคุณพี่พิสมัยวันนี้ต้องขอบคุณนะครับสำหรับพี่พิสมัยสุวรรณรังสีที่มาให้ความรู้ดีเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่รับชมรายการในวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณทิติพรเพลงเพลิดนะครับรางวัลคนพิการตัวอย่างประจำปี 2564 สวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้รับรางวัลรู้สึกยังไงบ้างกับรางวัลนี้
ก็ภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเราปฏิบัติตัวจนถึงขั้นที่ สำเร็จในขั้นตอนหนึ่งเงี้ยค่ะ
คำว่ารางวัลคนพิการตัวอย่างเราจะต้องทำอะไรเป็นพิเศษเนี่ย
ก็เป็นคนพิการตัวอย่างก็คือเราเน้นที่ตัวเองก่อนฮะก็คือการปฏิบัติตัวให้เป็นผู้ป่วยที่ดี ปฏิบัติตัวให้สามารถที่จะ ข้ามผ่านความพิการของตัวเองไปได้แล้วก็ดูแลตัวเองได้ไม่เป็นภาระให้กับผู้อื่นหรือสังคมเงี้ยค่ะคอยช่วยเหลือเพื่อนมีปัญหาเรื่องจิตเวช
ภาระหน้าที่เราจะเยอะกว่าคนอื่นตรงไหนบ้างครับเนี่ย
ก็คือทำตามหน้าที่ของ ในส่วนของสำนักงานค่ะ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนิติพรได้ทำงานร่วมกับสมาคมแล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้ที่บกพร่องทางจิตในสังคมท่านอื่นๆต่อไปด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณคุณนิติพรด้วยอย่างสูงเลยนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณธนพรแสงศิรประภานะครับผู้ที่ได้รับรางวัลคนพิการตัวอย่างประจำปี 2564 สวัสดีด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้มารับรางวัลรู้สึกยังไงบ้างครับนี่
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่เราได้รับรางวัลนี้ค่ะ แล้วก็ ดีใจ
ครับมีโอกาสได้คลุกคลีหรือว่ามีโอกาสได้ทำงานด้านใดบ้างครับ
ก็ช่วยเหลือสังคม ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีให้เห็นชัดเจนว่า เราทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ถูกต้องและเป็นประโยชน์ช่วยเหลือสังคมชุมชน
เรียกว่านี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของผู้ที่ได้รับรางวัลคนพิการตัวอย่างประจำปี 2564 เรียกว่าเป็นบุคคลที่น่าจะเป็นตัวอย่างให้กับพี่ๆน้องคนอื่นๆที่อาจจะขาดโอกาสในสังคมเข้ามาศึกษาหาความรู้แล้วก็ไปเผยแพร่รวมไปถึงอาจจะเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆคนที่ยังไม่กล้าออกมาเผชิญโลกจริงเนาะก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำแบบนี้ต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณคุณณัฐพรอย่างสูงด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับคุณปริศนาหอมทองนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลคนพิการตัวอย่างประจำปี 2564 สวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับภูมิใจไหมได้รับรางวัลด้วย
ภูมิใจค่ะ แล้วก็ดีใจมากด้วยค่ะ ไม่คิดว่าเราจะได้รางวัลนี้ คือแบบเราแบบเป็นคนพิการบกพร่องทางจิต เราก็ทำงานแล้วก็ ปัจจุบันนี้ทำงานอยู่ที่วัดค่ะ วัดอินทาราม
ทำอะไรบ้างครับงานที่วัด
ทำความสะอาดวัดค่ะ กวาดสารวัดแล้วก็ล้างห้องน้ำค่ะ
ครับผมตอนนี้ชีวิตมีความสุขดีไหมครับ
มีความสุขดีค่ะ มีงานทำมีเงินใช้ค่ะ
แล้วก็ ได้รับรางวัลนี้ด้วยเป็นรางวัลให้กับตัวเองด้วย
ค่ะ
แต่วันนี้ภูมิใจมากเนาะ
ภูมิใจค่ะ
กับที่ได้รับรางวัลขอให้ สามารถทำงานอยู่กับเพื่อนๆในสังคม แบบนี้ดีๆต่อไปเนาะแล้วก็โอกาสหน้าอาจจะมีรางวัลติดไม้ติดมืออีกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับนี่คือคนพิการตัวอย่างกับประจำปี 2564 คุณปริศนาหอมทองขอบคุณคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณพี่สายทองสิทธิ์เอี่ยมศักดิ์นะครับผู้ที่ได้รับรางวัลอาสาสมัครดีเด่นประจำปี 2564 สวัสดีครับพี่ พี่สายทองทำอาสามากี่ปีแล้ว
30 กว่าปีแล้วค่ะ
โหนานกันเนาะแล้วก็วันนี้ได้รับรางวัลรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
จ้ะ ก็ภาคภูมิใจ ที่เราได้รับรางวัลนี้
ครับผมรางวัลนี้ต้องทำอะไรบ้างพี่ถึงจะได้รางวัลครับ
แล้วก็ ช่วยเหลือ คนป่วยทางจิตเวช
วันนี้ได้รับรางวัลแล้วอนาคตต่อไปพี่คิดว่าจะช่วยเหลือผู้พิการต่อไปยังไงให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นในสังคมครับพี่
ดิฉันก็ความตั้งใจเนี่ยก็จะตั้งเป็น1ตำบล1ศูนย์ one stop service ของศูนย์ซึ่งหลวงพ่อก็ใจดีมากหลวงพ่อก็จะให้สถานที่เป็นศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ แล้วก็ศูนย์ฟื้นฟูผู้สูงอายุ
ครับผมนี่คือตัวอย่างนะครับของผู้ที่ได้รับรางวัลอาสาสมัครดีเด่นประจำปี 2564 นะครับคุณพี่สายทองขอให้ทำงานเพื่อสังคมและก็ผู้ที่บกพร่องทางจิตต่อไปเรื่อยๆนะพี่นะขอบคุณพี่สายทองด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณพี่วศินีฤทธิ์ศรีนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลอาสาสมัครดีเด่นประจำปี 2564 สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่รางวัลนี้ภูมิใจมากน้อยขนาดไหนครับเนี่ย
ภูมิใจค่ะ เพราะว่าที่เราได้ลงพื้นที่ได้ช่วยเหลือคนในช่วงระยะ 2-3 ปีช่วงโควิดที่ว่าภาวะมันหนักหน่วงมาก แต่เราสามารถช่วยเหลือทุกกลุ่มทุกวัย
อืม
บางคนเนี่ยกอดเราน้ำตาไหล เรารู้สึกว่า
อืม
โอ้สำหรับเราตัวแค่เนี้ย ถ้ามีคนอย่างนี้ต่อไปอ่ะโลกก็จะน่าอยู่ขึ้น
เหนื่อยไหมพี่เหนื่อยไหม
<laughs> ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ภูมิใจอะค่ะ
อืม
เราถือว่าเราได้ช่วยทางกรมอนามัยทางสาธารณสุขได้เยอะอะค่ะ
อนาคตต่อไปพี่จะยังทำงานตรงนี้เพื่อสังคมแล้วก็เพื่อช่วยเหลือผู้ที่เขาบกพร่องทางจิตต่อไปยังไงบ้างครับพี่
ก็จะขอทำเรื่อยๆไปค่ะ
นี่ก็คือแนวคิดของคุณพี่วสีนะครับขอให้พี่ทำงานแบบนี้ต่อไปแล้วก็มีประโยชน์กับสังคมในอนาคตต่อไปด้วยนะครับขอบคุณพี่วสีอย่างสูงนะครับพี่
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณพี่จตุพรสัญญาทิพย์นะครับสมาชิกชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนชุมชนหมู่บ้านร่วมเกื้อสวัสดีด้วยครับพี่
สวัสดีครับ
ภารกิจในการทำงานของชมรมทำอะไรบ้างครับพี่
หลักๆเราก็เป็นชมรมที่ช่วยประสานงานดูแลคนพิการทางด้านจิตเวชเนี่ยในชุมชนและก็รอบๆชุมชนเรา
อืม
นะเพื่อให้การดำเนินชีวิตมีคุณภาพชีวิตทั่วถึงกันทั้งคนพิการทั้งคนปกติ ดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมทำให้คนป่วยหรือคนที่เราที่อยู่ในชุมชนของเราเนี่ยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีสามารถจะมีดำรงชีวิตมีงานทำไม่มองว่าเป็นคนพิการเป็นภาระของสังคมอีกต่อไป
ครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณพี่นะครับได้มีโอกาสเป็นตัวกลางในการทำงานเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่บกพร่องทางจิตต่อไปในชุมชนของพี่ด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับสำหรับคุณพี่จตุพรอย่างสูงนะครับที่มาแนะนำแล้วก็มาให้ความรู้ของเราในวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับพี่
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณพี่น้ำทิพย์แป้นประเสริฐนะครับสมาชิกชมรมเครือข่ายชมรมคนเห็นคนเพื่อผู้บกพร่องทางจิตเขตบางกอกน้อยสวัสดีด้วยครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพี่น้ำทิพย์ทำอะไรในชมรมเอ่ย
แต่ก่อนที่เราจะมีชมรมอ่ะเรามีผู้ป่วยอยู่ในมืออยู่แล้วแต่เราไม่รู้ว่า จะทำยังไงให้ชมรมเราเกิดขึ้น
อืม
ทางสมาคมผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยก็เห็นศักยภาพชุมชนเราว่า สามารถดูผู้ป่วยได้
อืม
เขาก็เลยสมาคมก็เลยตั้งชมรมให้เรา
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ของเราอ่ะคือแข็งแรงแล้วเราก็ขยายเครือข่าย ตอนนี้เราทำเรื่องขยายเครือข่ายทุกเขตนะคะไม่ใช่ว่าบางกอกน้อยเลยนะบางพลัดตลิ่งชันบางแคจอมทอง
อื
เราขยายพื้นที่เพื่อว่าให้มีชมรมที่แข็งแรงแบบเราอย่างเงี้ยค่ะ
ม ครับผมเรียกว่าคุณพี่น้ำทิพย์เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับของทีมเรียกว่าเป็นอาสา
ค่ะ ค่ะ เป็นอาสาค่ะเป็นอาสา
ที่ร่วมกันทำชมรมเพื่อที่จะมาช่วยเหลือกับผู้ป่วยที่บกพร่องทางจิตใจนะครับหวังว่าอนาคตจะได้
ค่ะ ค่ะ
มีทีมงานแล้วก็ได้ทำโครงการแบบนี้ดีๆต่อไปเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยทางจิตนะครับขอบคุณพี่น้ำทิพย์ด้วยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งชมรมเครือข่ายนะครับที่นั่งอยู่กับเราแล้วก็คือทางชมรมดั่งเม็ดทรายเพื่อผู้บกพร่องทางจิตนะครับอยู่กับคุณพี่ทิติวัฒน์สิทธิภูลปวีสวัสดีด้วยครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
เป็นชมรมเครือข่ายหนึ่งของสมาคมเนาะ
ใช่ครับ
ทำอะไรบ้างครับพี่ในชมรม
การดูแลผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นคุณหมออย่างเดียว
อืม
เป็นเครือข่ายเป็นอาสาก็ได้ ผมถึงตั้งชมรมนะครับ ผมเองเนี่ยเป็นรองประธานของกทม เป็นผู้ประสานงานหลักในการขยายเครือข่ายในกทมอีก 50 เขต เพื่อตั้งเป็นชมรม
อืม
ดูแลผู้ป่วยจิตเวชแล้วก็ให้เขาเนี่ยค้นหาแล้วก็ดึงผู้ป่วยจิตเวชที่หลบซ่อนอยู่ในชุมชน เอาออกมาสู่สังคม
ครับ
อันนี้ก็คือภารกิจที่จะกลับไปทำต่อ
ครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ธิติวัฒน์ได้มีโอกาสช่วยเหลือสังคมนะครับในชุมชนต่อไป
ครับผม ครับ
แล้วก็ให้ชมรมแข็งแรงขึ้นเป็นเครือข่ายให้กับทางสมาคมได้
ครับ ครับ
ในอนาคตต่อไปด้วยนะครับขอบคุณพี่ธิติวัฒน์อย่างสูงนะครับพี่
ครับผม ได้ครับครับผม ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับมะวัลยาลามะนะครับชมรมจิตอาสาเพื่อผู้บกพร่องทางจิตตำบลปิยามุมังอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีสวัสดีด้วยนะครับนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ชมรมทำอะไรบ้างครับผม
หลักๆก็คือ ดูแลผู้ป่วย
ครับผม
เพราะว่าเราให้ความสำคัญกับเขามาก ช่วยเหลือทุกอย่างที่เขา เข้ามาหา คณะทำงานแล้วก็คณะกรรมการของชมรม
เจอเหตุการณ์อะไรที่ประทับใจบ้างไหมครับ
มะมองว่าการที่เราไปดูแลไปทำตรงนั้นมะทำแล้วมะมีความสุข แล้วก็เป็นงานที่ในพื้นที่ไม่ได้ไปแย่งกับใครแล้ว เพราะว่าเขาทิ้งพวกเขาแล้ว มะก็เลย มาดูแลแล้วก็สุขใจกับเขาค่ะ
เป็นอาสาสมัครแบบนี้มะต้องเหนื่อยเนาะ ต้องดูแลเขาตลอดเวลาก็ขอเป็นกำลังใจให้กับมะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และก็ทางสมาชิกในชมรมให้ได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้ที่เขาป่วย
ค่ะ
ให้หายดีขึ้นเร็วๆแล้วก็ให้ทำงานในสังคมได้อย่างมีความสุขเหมือนกับคนอื่นๆนะครับเป็นกำลังใจให้มาด้วยนะครับขอบคุณมาด้วยนะครับผม
ค่ะ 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 ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะช่วงคนละไม้คนละมือทางรายการจะลงพื้นที่ไปทำกิจกรรมอะไรเพื่อสังคมนะคะและจะเป็นประโยชน์อย่างไรตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ได้ยินเสียงคนพูดแล้วก็ประสาทหลอน
อ่อนไหวไปหมดคือร้องไห้ตลอด คนบ้า ไอ้โรคจิต คนอื่นเป็นได้เราก็มีโอกาสเป็น
สวัสดีครับพบกับผมชีวนนท์ในช่วงคนละไม้คนละมือสำหรับวันนี้ครับเราลงพื้นที่มายาสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยครับสำหรับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้และรู้จักกับคำว่าคนพิการทางจิตนั้นเขามีความนึกคิดและมีการดำเนินชีวิตอย่างไรเพื่อที่เราจะได้รู้ครับว่าการดำเนินชีวิตของคนพิการเหล่านี้เราจะต้องได้รับการฟื้นฟูและให้อยู่ในสังคมได้อย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับว่าสมาคมแห่งนี้ทำอะไรอย่างไรเพื่อคนพิการทางจิตครับไปกันครับ
สวัสดีค่ะนุจรีคล้ายสุวรรณนะคะนายกสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยค่ะ
การสังเกตนะครับหรือพฤติกรรมที่ คนพิการทางจิตเนี่ยหรือที่พี่นุจรีพูดกับเราว่าให้เรียกเขาว่าเป็นผู้ป่วยทางจิตในเรื่องของการวินิจฉัยทางการแพทย์เนี่ยมีกระบวนการขั้นตอนอะไรอย่างไรบ้างครับผม
เขาเป็นกลุ่มที่มีความบกพร่องทางสมองนะคะตอนนี้ที่มีเยอะที่สุดก็คือช่วง 40 อัพขึ้นไป
ครับ
ค่ะส่วนใหญ่คือมีปัญหาเรื่องด้านครอบครัวเรื่องส่วนตัวภาวะเศรษฐกิจหรืออาจจะเป็นจากอาการของการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุก็ได้ที่ทำให้เขามี เป็นโรคจิตอย่างนี้ค่ะทางพันธุกรรมมีไหมก็มีแต่ว่าน้อย
ครับ
นะคะตอนนี้การสังเกตก็คือเราต้องดูว่าพฤติกรรมตั้งแต่เดิมของเขาเป็นคนประเภทไหน
ครับ
ถ้ามีอาการเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องมีการคุยต้องหารือกันว่าเอ้ยแบบนี้ควรไปปรึกษาแพทย์นะคนที่แบบเคยปกติเป็นคนใจเย็นสุขุมตอนนี้เห็นใครหงุดหงิดโมโห เกรี้ยวกราดเป็นบ่อยๆ1 เดือน2 เดือน3 เดือนก็เป็นมาตลอดเลยแล้วก็รุนแรงเพิ่มมากขึ้น เราควรจะพบแพทย์ขอคำปรึกษา การเข้าโรงพยาบาลจิตเวชไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนป่วยทางจิตนะตอนนี้มันมีอยู่คำหนึ่งที่ทำให้คนไม่อยากมาคือคนบ้า พอมองว่าเป็นคนบ้าปุ๊บถ้าบอกว่ามาศรีธัญญานั่งแท็กซี่เมื่อก่อนพี่ทำงานตรงนี้นะแล้วมีอยู่คันนึงเคยนั่งเขาบอกว่าผมมาส่งพี่แล้วผมจะติดไหม โอ้ตอนนั้นแบบรู้สึกโกรธแทนผู้ป่วยนะแต่เราคิดว่าเขาไม่รู้ไงก็เลยบอกว่าโรคนี้ไม่ใช่โรคติดต่อ
ครับ
แต่เป็นโรคที่เราต้องให้ความรักกับเขาความเข้าใจเขาและเราเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วย คนอื่นเป็นได้เราก็มีโอกาสเป็นก็พยายามบอกพวกเขาแบบนี้ค่ะ 160,000 กว่าคนที่จดทะเบียนเป็นคนพิการทางจิตนะคะ
ครับ อืมครับ
ส่วนที่เป็นผู้ป่วยที่อยู่ในกระบวนการรักษาทางการแพทย์เนี่ยอันนี้เยอะมาก ถ้าดูจากที่เราเคยลงพื้นที่จากที่นั่งคุยกันเนี่ย จากข้อมูลต้องบอกว่ามากกว่าคนที่จดทะเบียน สาเหตุหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะการไม่ยอมรับ คนกลุ่มนี้ต้องบอกว่าเขาก็ถูกสังคมตีตา
อือฮึ
ไม่น่าคบไม่น่าอยู่ใกล้
อื
อันนี้เป็นสาเหตุหลักๆสำคัญที่ทำให้พวกเขาไม่ยอมที่จะเปิดตัวเองอะค่ะ
ม
ที่สำคัญคือจิตเวชเนี่ยต้องบอกว่าบางครั้งเขาเหมือนคนที่ขาดกำลังใจหรือขาดความอบอุ่น เพราะฉะนั้นน่ะอย่างพวกพี่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ถ้าเป็นผู้หญิงด้วยกันนะเราก็จะกอดให้กำลังใจ
ครับ อืม
นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายเราก็จะให้กรรมการผู้ชายเป็นการจับมือกันให้กำลังใจกัน
อือฮึ
อันนี้เป็นสัมผัสที่แบบพวกเขาอยากได้
คนพิการทางจิตเนี่ยสามารถฟื้นฟูและรักษาหายได้ปัญหาอุปสรรคสำคัญคืออะไรครับพี่นุจรี
ไม่มีใครอยากป่วยค่ะ
ครับ
ยิ่งป่วยทางจิตยิ่งมีใครอยากป่วยเยอะเลย ป่วยทางกายเนี่ยยังรักษาได้แต่ป่วยทางจิตเนี่ยมันใช้เวลานานมาก คนพิการทางจิตจริงๆนะ ส่วนใหญ่ไม่เคยทำร้ายใคร
อืม
ถ้าไม่มีอะไรที่มันแบบมาตอกย้ำเขาอะ
ครับ
ไม่ซ้ำเติมเขา บางทีถ้าเรามองเห็นอุ้ยไอ้นี่บ้าไอ้นี่โรคจิตไอ้นี่บ้า มันเหมือนเราไปตอกย้ำเขาทุกวันนะ ไม่ต้องคนป่วยเราก็เป็น
อืม
ถ้าใครมาซ้ำเติมในสิ่งพวกนี้กับเราทุกวัน เพราะฉะนั้นอะไม่ตอกย้ำไม่ซ้ำเติม ให้โอกาสเขาให้กำลังใจเขาพี่ว่าเราสามารถอยู่ร่วมกันได้แพทย์ยืนยันเลยว่าคนพิการทางจิตคือความพิการชั่วคราวไม่ใช่ถาวร
อืม
ป่วยแล้วสามารถหายได้8 ปี ถ้าเกิดคุณฟื้นฟูดี บัตรคนพิการคุณไม่ได้ต่อแน่นอน คุณก็เป็นแค่ผู้ป่วย
อืม ครับ
เราจึงไม่เรียกคนกลุ่มนี้ว่าคนพิการเราเรียกว่าผู้ป่วยทางจิต
อื
ค่ะ
ม
ทุกคนเป็นได้ค่ะ1 ต่อ 5 เสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้า1 ต่อ 10 เสี่ยงต่อการเป็นโรคจิต
ครับ อืม
บางทีเรามองคนอื่นเราลืมมองตัวเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ให้โอกาสคนอื่นด้วย
อืม
ถ้าวันหนึ่งคนที่เรารักเกิดป่วยทางนี้ขึ้นมา เราจะได้รู้เข้าใจว่าทำไมหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ถึง เครียด
ครับ
เพราะเผลอผู้ดูแลมีภาวะเครียดมากกว่าลูกอีก เขาเป็นตอนอายุโต ความผูกพันของพ่อแม่ไม่เหมือนกับความพิการอื่น
อืม
ที่เกิดมาแล้วเจอลูกพิการ
ครับ
เขาดูแลกันมาตั้งแต่เล็ก แต่คนพิการทางจิตเป็นตอนโตเนี่ย เขาถึงถูกทอดทิ้งมาก
อืม ครับ
กลายเป็นคนเล่ร่อน กลายเป็นคนที่ต้องไปอยู่คนบ้านคนไร้ที่พึ่งสถานสงเคราะห์
อืม
เพราะญาติพี่น้องไม่เข้าใจ
ครับ
ว่าต้องดูแลแบบไหน เขาเลยเป็นคนที่ถูกทอดทิ้งมากที่สุด เป้าหมายของเราคือเมื่อฟื้นฟูทักษะด้านต่างๆ แล้วเริ่มแต่การดูแลตัวเอง การอยู่ร่วมกับคนอื่น การออกสังคม การทำกิจกรรมต่างๆ สุดท้ายต้องฝึกเรื่องของทักษะการทำงาน
ครับ
เพื่อให้เขาเนี่ยมีอาชีพมีรายได้เลี้ยงดูตัวเองได้หลังจากที่เขาหายอาการเจ็บป่วยแล้ว ค่ะเพราะฉะนั้นขีดความสามารถของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน การฝึกทักษะก็แตกต่างกันค่ะเราพยายามจะฟื้นฟูคนพิการแล้วให้เขาสามารถเนี่ยออกสู่สังคมให้มากที่สุด ให้เขามีความมั่นใจตัวเองว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนประหลาดไม่ได้เป็นคนที่แบบผิดแปลกจากคนอื่นเขาคือคนคนหนึ่ง
ครับ
แต่ทำยังไงที่เราจะดึงศักยภาพของเดิมของเขาที่มีอยู่เนี่ยให้เขาได้เกิดความมั่นใจตัวเองใช้ชีวิตเหมือนที่ก่อนที่เขาจะป่วยได้อะค่ะสมาคมเนี่ยผลักดันให้คนพิการทางจิตสามารถทำงานได้สำเร็จเนี่ยก็คือการมี Job Coach เป็นโอกาสดีที่เราได้เจอแล้วก็รู้จักคุณเควินและเขาก็สนับสนุนด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อ Kevin Cook. I am the Vocational and Community Services Consultant with Cape Fear Group Homes. I'm living in Thailand now, and I'm honored to see the Thai spirit of generosity and kindness. And my hope is that my experience can be of benefit in being of service to the people of Thailand. The central value with job coaching is that everyone has a right to be a part of their community, and everyone has a right to try to get a job. These are human rights, and we believe that individuals, companies, and the country is better when everyone is participating and being a part. Job coaching is currently going on throughout Asia, Europe, and the Americas. And the job coach is a specialized profession that we believe not only makes the individual with disability more successful, but makes the community more successful as well. In a way, it's similar to a headhunter, someone that connects employers with employees, but also they're an advocate for the individual with disability, and they help them overcome barriers and succeed. So that way the employer is happy, the individual with disability is happy, and everyone does well. It begins changing people's minds. So when the boss sees that his new employee is doing a good job, he's more likely to hire more people. And when the customer sees someone with a disability succeed, job coaching is a specialized profession, similar to teachers or nurses, someone that helps. And I found that we invest in what is important to us. And so I want there to be more investment in job coaching so that everyone, no matter what their ability or disability, can have a chance to succeed. So we're excited about this, and I'm excited to use my experience to be of service to Thailand.
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับน้องสาวผม
ก็รู้สึกว่าตัวเองผิดปกติจากคนทั่วไปก็ตรงที่เวลาอยู่คนเดียวฮะ
ครับ
มีโอกาสเสี่ยงที่จะทำลายตัวเองมาก
อืม
มากกว่าคนอื่นอ่อนไหวไปหมดคือร้องไห้ตลอดไม่มีเหตุผลว่า
ครับ
ทำไมต้องร้องอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วอยากกระโดดตึกอะไรเงี้ยฮะคือให้ทุกอย่างจบไปตอนที่อูป่วยอ่ะอูอยู่กับปู่กับย่าแล้วรู้สึกว่าทำไมเรามาเป็นภาระให้กับปู่กับย่าจังตอนแรกก็ยังไม่มีความหวังอะไรมากมายแต่พอแบบ
อืม
ได้เข้ามาในองค์กรคนพิการเรารู้สึกว่ามันเป็นที่ที่เราควรมาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ใช้โอกาสนี้ที่เราได้มาทำงานที่นี่ แล้วก็ฟื้นฟูตัวเองไปด้วยแล้วก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนคนพิการก็รู้สึกดีมันเติมเต็มส่วนที่เราขาดได้ก็อยู่ที่นี่ก็อยู่เหมือนครอบครัว
อืม ปัจจุบันน้องอีฟทำหน้าที่อะไรอย่างไรกับทางสมาคมครับน้องอีฟ
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายประสานงานค่ะแล้วก็ทำคุมวัสดุอุปกรณ์สำนักงานค่ะ
ครับ อืม
เริ่มแรกคือไป กินยาลดน้ำหนักค่ะแล้วทีนี้
อืม
ก็เกิดอาการประสาทหลอนหูแว่วได้ยินเสียงคนพูดแล้วก็ประสาทหลอนแบบเห็นภาพเห็นเงาคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่เป็นพยาบาลด้วยค่ะแล้วเขาก็เลย
อืม อืม
พาไปพบหมอจิตแพทย์ตอนแรกรับไม่ได้ค่ะ
อืม
รับไม่ได้ที่ตัวเองเนี่ยต้องมาเป็นผู้ป่วยทางจิตพลังใจที่ได้มาก็คือพลังใจจากครอบครัวผู้พิการก็ต้องการกำลังใจไม่ต่างจากคนธรรมดาทั่วไปค่ะมีความต้องการเหมือนกันที่ไม่ต่างจากคนปกติเลยค่ะ
เราจะมองว่าเอ๊ะคนนี้ เป็นคนไม่ปกติคนนี้เป็นคนป่วยทางจิตคนนี้เป็นคนเร่ร่อนหากเราพบผู้ ประสบภัยหรือผู้ประสบเหตุเหล่านี้เราสามารถโทรไป1330นะครับรวมถึง1479สายด่วนคนพิการเพื่อให้หน่วยงานภาครัฐมาช่วยเหลือเขาเพื่อให้เขาเข้าสู่กระบวนการรักษาได้อย่างทันท่วงทีสำหรับวันนี้ผมชีวานนท์คนละไม้คนละมือสวัสดีครับ
เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ว่าไม่ตอกย้ำไม่ซ้ำเติมให้โอกาสเขาให้กำลังใจเขา
แล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วค่ะโมโมต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่พลาดการรับชมสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ค่ะเพียงพิมพ์ชื่อรายการเปิดฟ้านะคะสำหรับวันนี้โมโมและทีมงานต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ